สวัสดีค่ะ นุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ เช้านี้ทอดไข่ไก่กินนะคะ ทอดไข่ไก่อีกแล้วนะคะ ทอด4 ฟองนะคะ กินก็กิน2 คนนะคะ ใส่หัวหอมนะคะ ซอยใส่หัวหอมด้วย ใส่พริกด้วยนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มะนาวนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าทอดยังไงก็ได้แล้วแต่ความชอบนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ นี่ใส่ไปเลยนะคะ จะมีเสียงเครื่องบินนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็บีบใส่มะนาวซีดหนึ่งนะคะ ใส่ ซอสขาวนิดเดียวนะคะ ใส่แค่นี้เลยค่ะ เพราะว่ารสชาติมา อร่อยอยู่แล้วไข่ไก่นะคะ ผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ ถ้าเราไม่อยากกินแบบจืดๆใช่ไหมคะ ใส่ผงโรตีไปนิดหนึ่งก็ได้นะคะ แต่นุ่นจะใส่ซอส ซีอิ๊วขาวอย่างเดียวนะคะ แล้วก็มะนาวซีดหนึ่งนะคะ ตอนนี้กระทะร้อนแล้วนะคะ ใส่น้ำมันแล้วนะคะ ใส่ไข่ไก่แล้วนะคะ ให้มันกรอบนิดนึงนะคะ แล้วค่อยเอาลงนะคะ วันนี้จะออกแบบรสชาติ ใส่วันนี้ใส่เพิ่มแบบพริกด้วยนะคะ ผักชีด้วยนะคะ เพื่อให้ได้กลิ่นหอมนะคะ เพราะว่าไข่ไก่ปกติก็หอมอยู่แล้วใช่ไหมคะ เวลาเราทอดเนี่ยใช่ไหมคะ นี่ก็ใส่เพิ่มแบบ ผักชีนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมคะ เหมือนพิซซ่าเลย เอาแบบกรอบๆเลยนะคะ โอ้โห กรอบมากเลยนะคะ ถ้าไม่กรอบไม่ค่อยอร่อยใช่ไหมคะ ส่วนตัวนุ่นนะคะ นุ่นจะชอบแบบ กรอบๆนะคะ นี่ สุกแล้วนะคะ ปิดแก๊สแล้วนะคะ นี่ โอ้ เป็นไงบ้างคะ ว้าว ไข่เจียว ฝีมือพี่นุ่น นี่ไข่เจียวนะคะ กินกับซอสนะคะ นี่ทอดไข่เจียวกินกับซอสนะคะ อากาศดีมากฝนตกอยู่นิดๆนิดๆนะคะ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ วันนี้กินข้าวกับน้อง ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ ช่องนุ่นแม่บ้านพี่ตั๊กแตนนะคะ ดูแล้วก็ช่วยกดแชร์กันนิด คนละนิดคนละหน่อยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย